กำลังตามหาร้านเติมเกมอยู่หรือเปล่าครับ แอดขอแนะนำร้านนี้เลย ตุนมากับพอยต์บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด ไม่ว่าจะเป็น Cabal ROV Free Fire Valorant Genshin Impact และเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เพียงแค่นำ UID ให้กับทางร้านครับผม คุณจะสามารถเติมเงินได้เลยนะสำหรับเกม Cabal ครับ สามารถรับสิทธิ์กิจกรรมได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการเติมเงินผ่านเว็บไซต์ สนใจใช้บริการเนี่ยแอด Line ได้เลยครับที่แอดเติมไวจัดนะครับแอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปที่แอดใส่ไว้ได้เลยนะครับผมเติมเงินไว้ใจได้ที่ตุ่นมากับพอยต์ ฝากด้วยนะครับผม สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับผม วันนี้อยู่กับ patch อัปเดตของวันที่ 19 มกราคม 66 นะครับผม มีอะไรบ้างนะฮะไปดูกัน อ่ะ เปิดด้วยที่ dungeon ใหม่ครับผม dungeon เรียกสั้นๆว่ามันคือดันมังกร นะครับ ดันเนี้ย โดยรวมแล้วนะครับ คุณจะสามารถ หาพวกเงินในนี้ ได้นะครับ มันจะมีแบบพวกมันจะสามารถ drop ยาเงินได้ ซึ่งสูงสุด น่าจะตกที่ประมาณ 2,000M ไม่แน่ใจประมาณนั้นนะฮะ อ่ะประมาณนั้นเดี๋ยวเรื่อง dungeon เนี่ยเราค่อยเจาะลึกอีกทีนึง แต่ว่าหลายๆ คนน่าจะมีปัญหาเรื่องใบดันถูกไหมว่า ใบดันมันหาจากไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอสลับจอไปที่ ในเกมแป๊บหนึ่งนะครับอ่ะ ใบดันเนี่ยจริงๆเนี่ยเราสามารถซื้อได้ที่ตัว NPC ขายใบดันปกติเลยครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ของที่ใช้เนี่ยจะเป็น หินขาว 10 เม็ดหินแดง 10 เม็ดแล้วสิ่งที่ทุกคนกำลังหากันอยู่ก็คือ Dragon Jewel 5 อันหาจากที่ไหนนะครับ Dragon Jewel 5 อันเนี้ย มันจะสามารถหาได้จาก Challenge Mission รายวันของเรานะครับ ซึ่งมันจะสุ่มมาให้เราเลือกพวกเนี้ยนะครับ แต่ว่าวันนี้ของแอปมันไม่มีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องรอวันพรุ่งนี้ นะครับ พวก Dragon Jewel แล้วก็อีกที่หนึ่งที่เราหาได้นะครับ เราก็จะไปที่บาริไอ แล้วก็มาที่ร้านค้าลิงครับผม แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เปิดนะ เนี่ยไอตรง Secret Shop เนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับ ก็เลย ยังไม่สามารถ ซื้อจากตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นแบบพวกไอเทมสุ่มไง นะฮะมันก็จะมีโอกาสออกพวก Dragon Jewel เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครอยากจะลงตอนนี้เลยนะครับ ก็มีใบดันให้ซื้ออยู่ในนี้นะครับ 80 เพชรเนาะได้มา 3 อันนะครับ ซึ่งดันอ่ะลงได้วันละ 3 รอบนะครับรีได้ 2 ครั้งนะฮะใครอยากลงก็ไปลงดูนะครับ แล้วก็มันให้ Orb of the Dragon มาด้วยนะครับ ไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวแอดมาลงให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับดันใหม่นะฮะอ่ะต่อไปครับผมยุยช็อปครับ เรามาดูยุยช็อปกันสักนิดหนึ่ง ยุ้ยช็อปครับเริ่มวันที่ 19 มกราครับไปสิ้นสุดกิจกรรมวันที่ 1 กุมภา นะฮะเที่ยงคืนนะครับผม ยาที่ออกมาขายก็เหมือนเดิมนะครับเป็นยา GM Level 3 นะครับมี Holy Water Critical Strike นะครับยาการล้มนะครับประมาณนี้เหมือนเดิมทุกอย่าง ซึ่ง ที่แนะนำให้เก็บนะยา GM Level 3 นะครับซื้อเก็บไว้ในคลังได้เลยนะอยู่ที่ 3.5M นะครับแล้วก็ยากันล้มนะครับอันนี้ใช้บ่อยเหมือนกันสำหรับคนลงดันสูงๆ นะครับซื้อเก็บไว้ได้เลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ พวก Critical Strike เนี่ยแล้วแต่นะฮะ Holy Water of Fighter เองกับเสกเองก็แล้วแต่นะครับส่วนยาข้างล่างเนี้ยถ้าใครไม่ได้มีแต้ม craft 6-7 พันเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยอันนี้พูดตรงๆส่วนถ้าใครมีแต้ม craft 6-7 พันเนี่ยตรงนี้คุณสามารถซื้อเอาไป craft พวก Sword Master ได้นะครับพวกยา Sword Master เวล4แล้วก็พวก ยาหลบ นะครับต่อไปครับผมกิจกรรม Golden Pig Attack ครับ หมูทองโจมตีนะฮะ ก็ เริ่มกิจกรรมวันที่ 19 มกรานะครับผม สิ้นสุดกิจกรรมวันที่ 29 มกรา นะครับตอนเที่ยงคืน มา 10 วันประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าเมื่อถึงเวลากิจกรรมเนี่ยให้ผู้เล่นตามล่าครับGolden Fortune Pig นะครับที่ก่อความวุ่นวาย ตามแผนที่ต่างๆนะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดเนี่ย monster ในแผนที่ครับจะกลายเป็น Golden Fortune Pig อ๋อ เท่ากับว่าอันนี้เป็นกิจกรรมที่น่าเล่นเหมือนเดิมนะครับถ้าใครนึกไม่ออกนะมันจะเป็นกิจกรรม ที่เปลี่ยน monster ทั้ง map นะครับให้กลายเป็นมอนกิจกรรมแล้วตีเสร็จเนี่ยเราจะได้ item นะครับ กิจกรรมนี้คนน่าจะเล่นเยอะอยู่นะครับ เวลาปรากฏตัวเนี่ยมีตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับบ่ายโมงครึ่งนะครับ 5 โมง 45ครับแล้วก็ 3 ทุ่ม 15 นาทีนะครับซึ่งจะมีประกาศแจ้งเตือน 2 นาทีก่อนที่กิจกรรมจะเริ่มนะครับแล้วก็จะมีระยะเวลา 5 นาทีในการโจมตี monster ทั้งหมดบนแผนที่ นะครับ เท่ากับว่า ตอน 9 โมงเนี่ยมันจะไปจบที่ 9 โมง 5 นาทีนะครับบ่ายโมงครึ่งเนี่ยจะไปจบที่บ่ายโมง 35นะครับแล้วก็ 5 โมง 45เนี่ยจะไปจบที่ 5 โมง 50นะครับแล้วก็ 3 ทุ่ม 15เนี่ยจะไปจบที่ 3 ทุ่ม 20นะครับประมาณนี้นะของที่ drop ในนี้นะครับมีตั้งแต่ Blue บวก15 2 รูนะยาวไปจนถึง PW บวก15 2 รูเลยนะครับค่อนข้างมีราคาเนาะแล้วก็มีพวกธรรมดาด้วยครับที่ยังไม่ได้เจาะไม่ได้บวกนะครับมี Critical Ring บวก3ครับ Ring of Luck บวก3นะครับ มีคุมไดเฟรมนะครับรอ Fighter เสก Guardian มาครบนะครับแล้วก็คุมมาชิเดียนครับรอ Fighter เสก Guardian ครบเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี อันนี้จะเป็น costume สัตว์ขี่ครับสิงโตนะครับสิงโตนะมีสีฟ้าแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงหมูทองนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยง Fortune Pig ก็จะเป็นหมูสีชมพู นะครับแล้วก็มีกระจกทองครับกระจกเงินกระจก ทองแดงนะครับ แล้วก็อันนี้มี กล่องซ่อมอะนะครับกล่องพวกซ่อมทองพวกอะไรพวกเนี้ยนะฮะ แล้วก็มี Extreme Core ครับตั้งแต่เลเวล7จนถึงเลเวล12ครับ Perfect Core ครับ ตั้งแต่ขั้น High จนถึงขั้น High 1นะครับ มันสุ่มตั้งแต่10ถึง12นะครับแล้วก็มี ขนทองบวก10ครับ ขนเงินบวก10นะครับ ขนดำบวก10 Talisman บวก7ครับผม Carnelian บวก8นะครับ Epic Booster Medium ครับ Epic Booster High ครับ ที่เหลือจะเป็นยาละนะครับที่เหลือจะเป็นยาตามปกติและรอบนี้ นะครับไม่มีของเป็นชั่วโมงมาเลยนะฮะรอบนี้ไม่มีของเป็นชั่วโมงมาเลยถ้าออกก็คือของถาวรทั้งหมด นะครับค่อนข้างดีนะกิจกรรมนี้นะครับใครรอเล่นอยู่ก็รอเล่นได้เลยนะฮะ ต่อไปครับผมกิจกรรม Lucky Draw นะฮะ เขาบอกว่าเริ่มวันที่19นะครับหมดวันที่2กุมภาพันธ์นะครับตอนเที่ยงคืน Lucky Draw นะครับเราเคยเล่นกันแล้ว1รอบแต่รอบก่อน เราจ่ายเงิน M ถูกไหมรอบนี้ต้องจ่ายเพชรนะฮะ50เพชรต่อการเล่น1ครั้ง นะครับผมซึ่ง ตอนที่มันขึ้นอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยสำคัญมากในการซื้อนะครับคุณซื้อได้เลขเท่าไหร่ตรงนี้นะครับเราไปดูของรางวัลได้เลยนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยมันบอกว่าเลข1เนี่ยมันจะได้3อย่างนี้นะครับ610 601เนี่ยจะได้เท่านี้701เนี่ยจะได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ของดีต้องดูเลขให้ดีแล้วก็ต้องซื้อให้ทัน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระยะเวลาที่มันจะมานะครับ มันจะแบ่งเป็น A B C นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง นะฮะก็จะมีตั้งแต่5โมงเย็นนะครับจนถึง6โมงเย็นแล้วก็3ทุ่มจนถึง5ทุ่ม นะครับอันนี้นะ ขอเรียกว่าเป็นรอบแล้วกันนะในรอบ A เนี่ยก็จะมีของแตกต่างกันไปครับตรงนี้จะเป็นพวก หิน core set นะครับมี Extreme Core Level 2 ด้วย นะครับซึ่ง Extreme Core Level 2 ไม่ค่อยเห็นนะ ถ้าเกิดว่า สามารถอัดสมุดได้แสดงว่าเป็นของแรพอตัวเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า อัดสมุดไปได้ก็จะเป็นของที่ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับประมาณนี้ แล้วก็มีการแตก DY นะครับมีการแตกขั้นขาว นะครับEpic Booster High ครับผม ซ่อมทองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับใน ชุด A นะครับส่วนชุด B นะครับ ชุด B จะเป็นถั่วผูกมัด ID 1 วันนะครับแล้วก็มีเจาะขาว นะครับมีปลด ชุดขั้นขาวครับปลดอาวุธขั้นขาวครับผม แล้วก็ เจาะรูนใหญ่ครับ เจาะรูนเล็กนะครับอันนี้เห็นไหมว่ามันจะบอกเลยนะว่า ตั้งแต่เลข1ถึง600เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ เลข601จนถึง630นี่ได้อะไรบ้างเงี้ย นะ เรามีโอกาสสุ่มในนี้นะครับประมาณนี้ซึ่ง ตรงเนี้ยมันจะต้องดูเลขด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไอจะแปะลิงก์อันนี้ไว้ละกันเผื่อว่าใครจะดูว่าเราจะสุ่มอะไรตอนไหน อะไรอย่างเงี้ยเผื่อว่า อยากจะสุ่มกันนะ แต่ว่ารอบนี้คือจ่ายเพชรนะฮะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น Cash Shop อัปเดตครับผมก็มีปีก อันนี้ปีกแต่งงานนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พวก Golden Dragon ครับ พวกธีม Golden Dragon มานะครับลดราคา 20% นะ ลดราคา 20% หมดเลยนะครับ แล้วก็มีหัวมังกรมาลดราคา 20% เหมือนกัน นะครับ ชุดตรุษจีนนะครับลดราคา 20% นะฮะ20%หมดเลยนะครับ แล้วก็เนี่ย พวกสิงโตที่เรียกว่านะครับ ก็มีตั้งแต่สีดำสีขาวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับลด 20%หมดเลย นะครับ แล้วก็หมูทองนะครับ แล้วก็หมูชมพูนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงนะ อันนี้ไม่ใช่สัตว์ขี่นะครับ แล้วก็ ใบเปลี่ยนอาชีพครับ มาแล้ว 1,500 เพชร จะเปลี่ยนตอนนี้ซื้อรอบก่อนไม่ทัน ซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นไอเทมผูกมัดได้ดีนะครับ ระวังนิดนึง แล้วก็ น่าจะยังเปลี่ยน Dark Mage ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไปดูจากฝั่ง PC เองก็ยังเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า PC ยังเปลี่ยนไม่ได้ mobile ก็ยังไม่น่าจะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะฮะ หรือว่าถ้ามันเปลี่ยนได้แล้วก็คอมเมนต์ลงมาแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ที่เห็นก็คือ ใบดำมังกรเนาะใบดำมังกรนะครับ แล้วก็ พวกกล่อง costume กระต่ายนะครับผมอันนี้เป็นถาวร นะครับ เป็นกล่อง costume กระต่ายถาวรนะครับ ใครอยากจะซื้อตรงนี้ซื้อได้เลย แล้วก็ มีกล่องสุ่มเงินนะครับ ด้วยในนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น ประดับเทพครับเป็นประดับเทพแต่ว่าใบดันเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นพวกDX Dungeon ระดับ Ultimate นะครับ อันนี้จะเป็นดัน BTS นะครับผม ดันหุ่นยนต์นั่นแหละนะ แล้วก็มี Chaos Seal Stone ครับมาอีก 1,500 เพชรนะครับ ใครซื้อไม่ทัน ใครจะโยกแหวนโยก Chaos อะไรตอนนี้ ซื้อได้นะครับที่ 1,500 เพชรซื้อได้ 3 ครั้งนะครับ ต่อ1 ID นะเขาเขียนไว้อย่างนี้นะ ไม่รู้ว่ารีรายวันหรือเปล่านะ ประมาณนี้ ให้อัปเดตของวันที่ 19 มกราครับผมมีเท่านี้เลย นะซึ่งถ้าใครเจออะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวรวมข้อมูลไปให้อีกทีถ้ามันเยอะจริงๆนะ เดี๋ยวเรื่อง dungeon เนี่ยทำให้แน่นอนนะครับผม dungeon เนี้ยค่อนข้างจะสุ่ม ไปตามรายวันด้วยครับแอดจะพยายามเก็บให้หมดแล้วกันนะครับผมโอเคครับ วันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน